Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้หรือว่าประกันราคาข้าวนะคะ เงินของพี่น้องชาวนานี่แหละค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ วันนี้แจ้งชัดรายละเอียดของเงินประกันรายได้ข้าวว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้แจ้งข่าวด่วนเลยค่ะ เบรกจ่ายเงินประกันราคาข้าวทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเงินประกันราคาข้าวสะดุดนะคะสองสมาคมโรงสีส่งออกแล้วก็เผยนะคะ ในส่วนของการสั่งเบรกจ่ายเงินชาวนาหลังจับโป๊แตกข้อมูลทะเบียนเกษตรกรเพี้ยนทำงบประมาณบานปลายค่ะ คืบหน้าล่าสุดเลยนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 หรือว่าประกันราคาข้าวนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณอยู่ที่ 1.8 หมื่นล้านบาทเป็น 4.6 หมื่นล้านบาทจำนวนเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์กว่า 4.5 ล้านรายเลยทีเดียวนะคะเกษตรกรเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงถึงงวดที่ 10 แล้ว จากเป้าหมายที่กำหนด 30 งวด เกิดปัญหาในเรื่องของงบประมาณด้านการเงินค่ะ ไม่เพียงพอและเกิดอะไรขึ้น พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเดือดร้อน เกษตรกรเดือดร้อนกันทั่วหน้า แต่เงินโครงการประกันรายได้หมด หมายความว่าอย่างไร สรุปแล้วประกันราคาข้าวเงินชาวนาไปต่อหรือพอแค่นี้ วันนี้เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากแหล่งข่าวทางธนาคารธกส.เลยนะคะคุณผู้ชม กล่าวว่าถึงผลการดำเนินงานทางธนาคารธกส.ณ วันที่ 4 มกราคม 2564 จ่ายเงินชดเชยให้แก่เกษตรกรไปแล้วจำนวนอยู่ที่ 4.1 ล้านครัวเรือนจำนวนอยู่ที่ 4.5 หมื่นล้านบาทนะคะคุณผู้ชมจำแนกเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าว 1 ชนิดเนี่ย 7 งวดสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 21 ธันวาคม 2563 จำนวนอยู่ที่ 3.9 หมื่นล้านบาท แล้วก็เกษตรกรที่ปลูกข้าวตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปจำนวนอยู่ที่ 6,399 ล้านบาท คงเหลืองบประมาณอยู่ที่ 253.89 ล้านบาท แต่ยังคงไม่ได้จ่ายนะคะ เนื่องจากว่าคณะอนุกรรมการกำกับ และก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยค่ะ โดยอธิบดีกรมการค้าภายในทางกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน สั่งระงับการโอนเงินให้เกษตรกรชั่วคราวนะคะปัจจุบันทางธนาคารธกส.ยังคงค้างจ่ายเงินชดเชยให้แก่เกษตรกรตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 สรุปคือเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะอยู่ที่ 1,679.25 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมณวันที่ 4 มกราคม 2564 นะคะจำแนกเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าว 1 ชนิดที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 28 ธันวาคม 2563 จำนวนอยู่ที่ 379.89 ล้านบาท แล้วก็เกษตรกรที่ปลูกข้าวตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปอยู่ที่ 199.36 ล้านบาท แยกรายละเอียดตามอินโฟกราฟนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 บางส่วนด้วย ซึ่งบางส่วนนี้ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน แล้วก็ยังคงจ่ายไม่ครบทางธนาคารธกส.ยังคงไม่โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกร และส่วนงวดที่ 9 ประมาณอยู่ที่ 129.23 ล้านบาท และก็งวดที่ 10 ที่เพิ่งประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกไปนะคะ อยู่ที่ 51 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้ง2งวดหลังน่ะยังไม่ได้รับการโอนเงินสักบาท ถือว่าเป็นข่าวที่ทางเกษตรกรรอคอยแล้วรอคอยอีกแต่ว่าทางกระทรวงพาณิชย์นะคะด่วนเบรกจ่ายเงินประกันราคาข้าวไปเรียบร้อย เหตุผลเพราะว่าในส่วนของพบว่า ข้อมูลเกษตรกรนะคะเพี้ยนแล้วก็ทำให้งบบานปลายต้องไปทบทวนเรื่องนี้ก่อนถึงจะมีการจ่ายการจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้เงินชาวนาอีกครั้งหนึ่ง Esan Zap จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาติดตาม แล้วก็วันนี้เรามาติดตามการประชุมครม.นะคะว่าทุกโครงการจะออกมาแบบไหน รวมไปถึงมาตรการต่างๆที่จะเยียวยาประชาชนได้อย่างไร Esan Zap ไม่พลาดที่จะนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามข้อมูลข่าวสารกันในคลิปหน้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ